สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม คลิปนี้เรามาลุยดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงสิ่งสำคัญคือต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆสำหรับคนทำคลิปขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ อ่านที่ดาวจรเราไม่ได้เห็นพื้นดวงของแต่ละคนนะ ต้องบอกว่าตอนนี้จะดีขึ้นเกือบทุกราศีเลย เพราะดาวพฤหัสที่เป็นดาวใหญ่แล้วเป็นดาวที่ประทานโชคให้กับทุกราศี จรดีคือจรเป็นเกษตรเข้มแข็งมั่นคง จะดีขึ้นเกือบทุกราศีเลย จะมี3ราศีที่อาจจะดีน้อยหรือว่าคุณต้องเหนื่อยมากกว่าเขาหน่อย ก็คือราศีสิงห์นี่แหละ เพราะพฤหัสคุณเข้ามรณะ ราศีเมษพฤหัสไปเข้าวินาศ และราศีตุลที่พฤหัสไปเข้าอริ แต่ก็คงจะดีขึ้นเพียงแต่อาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อยเท่านั้นเอง ทีนี้มันจะดีจริงหรือไม่ก็ต้องดูที่พื้นดวงเดิมของคุณด้วย ดูก่อนเลยตานุรักษ์เดิมคุณเข้มแข็งหรืออ่อนแอ และพฤหัสเดิมคุณเข้มแข็งหรืออ่อนแอไปอยู่ในภพเรือนที่ดีหรือไม่ด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาจนถึง 16 กันยา ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลักษณ์อยู่ที่สิงห์อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของชาวสิงห์ยังจรเป็นอุดอยู่ในภพสุภะเขาบอกว่าเป็นดวงที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองนะ เพราะฉะนั้นบุญที่คุณทำความดีที่คุณทำมาจะปกป้องคุ้มครองคุณให้รอดปลอดภัย ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพสุภะทำให้คุณมีจิตใจดี มีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วคุณเองจะมีความคิดริเริ่มที่ดี ทำอะไรสำเร็จตามที่ปรารถนา หลายคนอาจจะมีการศึกษาต่อ หรืออย่างน้อยก็มีความคิดที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติม อาจจะมีการเดินทางไกลในระยะนี้ก็ได้ ทีนี้สิ่งที่สิงห์ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของอารมณ์ เพราะอาทิตย์คุณเป็นดาวธาตุไฟอยู่แล้ว ปกติสิงห์ใจร้อนอยู่แล้ว ตัดสินใจเร็ว พอดาวเป็นอุดมันก็ไปเพิ่มทำให้อาทิตย์แรงมากขึ้นคุณก็จะใจร้อนมากขึ้น แต่ว่าในด้านดี คุณก็จะมีความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยานมากขึ้นตามไปด้วยนะ เรียกว่าตอนนี้ไม่อยากอยู่เฉยๆ อยากจะลุกขึ้นทำโน่นทำนี่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี พอคุณใจร้อนเนี่ย เรื่องที่ต่อเนื่องมาคือคำพูด พุธไปอยู่ในเรือนอังคารแล้วอยู่ในธาตุไฟด้วย เพราะฉะนั้นคำพูดจะเร็ว พูดแรง พูดเจ็บ พูดห้วนบางทีตั้งใจดีแต่วิธีการพูดน้ำเสียงที่พูดอาจจะทำให้คนฟังไม่สบายใจ โดยเฉพาะกับคนรักคู่ครองของคุณนะ ถนอมน้ำใจเขาหรือเธอบ้าง แค่นี้คนข้างตัวคุณก็ปลื้มแล้วนะ ดีกับคนอื่นได้สารพัดเลย กับคนข้างตัวทำไมมองข้ามเนาะ เอาใจทนุถนอมน้ำใจกันสักนิดนึง พอวันที่ 15 ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณจะจรเข้าภพการงาน ทีนี้คุณก็จะไปโฟกัสไปยุ่งอยู่ในเรื่องของงานมากขึ้นนะ ไปลุยงานมากขึ้น ทำอะไรด้วยตัวของคุณเองแล้วก็จะหาเงินเก่ง หางานเก่ง ในเรื่องของการงานดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณไปจรอยู่ในภพมรณะดาวเป็นอุดอีกเหมือนกัน สิ่งนี้ตัวเองเป็นอุดดาวการงานเป็นอุด คุณที่ทำงานประจำนะ มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้า จะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่มีความสำคัญมากขึ้น อาจจะได้ขึ้นเป็นระดับหัวหน้างาน แต่ว่าอาจจะต้องโยกย้ายไปประจำที่ต่างจังหวัดหรือต่างแดน เพราะว่าดาวไปอยู่ในภพมรณะ ในอีกมุมหนึ่งตัวคุณก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองด้วยนะ หาความรู้เพิ่มเติม บางทีทำงานมานานๆ ยิ่งคุณที่พอจะมีอายุนิดนึงอาจจะไม่ทันโลกยุคดิจิตอล เดี๋ยวนี้อะไรมันก็พิมพ์หมดละเนาะ อาจจะไม่ทันต้องพัฒนา เพราะถ้าอยู่เรียบๆ เคยทำมายังไงก็ทำไปอย่างนั้น เด็กรุ่นใหม่เขาทันสมัยกว่าเรา เดี๋ยวเขาจะก้าวข้ามไปเนาะ เพราะฉะนั้นพัฒนาความรู้พัฒนาตัวเองนิดนึง คุณที่ทำธุรกิจซื้อมาขายไป งานที่จบเป็นจ็อบ งานช่างซ่อมบำรุงทำของเก่าให้เป็นของใหม่ ทำของเสียให้ดี หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับความตายความเจ็บป่วยของคน เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อันนี้ถือว่าให้ผลสำเร็จที่ดีมากนะ คุณที่เริ่มต้นธุรกิจการงานของตนเอง หรือว่าเริ่มงานมาสักระยะหนึ่งได้ลองผิดลองถูกมาประมาณหนึ่งแล้ว คุณจะเริ่มมีความสำเร็จเป็นรูปธรรมให้เห็น คืองานของคุณจะเป็นรูปเป็นร่าง เข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น คุณที่การงานมีปัญหามานะ คุณจะมีทางออก สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเอง แล้วพอวันที่ 25 ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ จรเข้าภพสุภะ จริงๆภพสุภะเป็นภพที่ดีมากเลย เพียงแต่ดาวไปเป็นประก็ทำให้ดาวอ่อนกำลังลงมานิดนึง คุณก็ต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น งานบางงานที่คุณได้รับมาคุณอาจจะไม่มีความถนัดไม่เคยทำมาก่อน ทำให้ต้องใช้ความพยายามต้องออกแรงมากขึ้นก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง แต่ว่าผลดีของเรื่องงานยังมีให้เห็นอยู่นะ ในเรื่องของการเงิน ดาวพุธดาวการเงินของคุณไปจรอยู่ในภพสุภะ แล้วพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะความสำเร็จของคุณด้วยก็อยู่ในภพสุภะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งคุณจะมีแนวคิดมีไอเดียดีๆในการหาเงิน มีโอกาสที่คุณจะได้ลาภผลจากทางไกล อาทิตย์กับพุธเนี่ยเป็นดาวคู่สติปัญญาเลย เพราะฉะนั้นสิงห์ตอนนี้คุณใช้ความฉลาดใช้ไหวพริบของคุณให้เป็นประโยชน์นะทำให้คุณสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินหารายได้ได้มากขึ้น การเจรจาต่อรองอาจจะมีปัญหาบ้างล่าช้าบ้าง แต่ยังไปได้นะ คุณจะได้รับผลประโยชน์ได้รับความสำเร็จจากเพื่อนต่างเพศ ทีนี้พุธเนี่ยจะพักองศาจนถึงประมาณวันที่ 23 การเงินของชาวสิงห์ก็อาจจะชะลอตัวลงไปบ้าง คือได้เพียงแต่อาจจะช้า ลูกค้าที่นัดไว้อาจจะต้องรอหรือว่าล่าช้าออกไป เงินที่จะได้ก็อาจจะต้องรอสักนิดนึง ยิ่งคุณที่ทำธุรกิจนะ การปล่อยเครดิตต้องคิดดีๆนะ ช่วงนี้ปล่อยแล้วจะเก็บเงินได้เหนื่อยนาน การลงทุนต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี เพราะมีโอกาสขาดทุนอยู่นะ คุณเองใช้เงินเก่งด้วย ถามว่ารายได้หาได้ไหมได้ แต่คุณเองใช้เงินเก่งแล้วมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นต้องพยายามบริหารเรื่องค่าใช้จ่ายสักนิดนึง แล้วก็ระวังเรื่องของหนี้สินด้วย อย่าพยายามก่อหนี้ระยะยาวจะดีกว่า ไม่ควรค้ำประกันใครด้วยนะ บางทีเขามานั่งเล่าหน้าเศร้าๆ คุณก็ไปสงสารเขาไปค้ำประกันให้เขาระวังจะเดือดร้อนทีหลังและถ้าจะต้องทำธุรกรรมทางการเงินใดๆ ต้องรอบคอบมากๆด้วยโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญามีอยู่นะ ในเรื่องของความรัก ราหูดาวคนรักคู่ครองก็อยู่ในภพสุภะอยู่ร่วมกับอาทิตย์ตัวคุณเลย ไปอยู่ในเรือนอังคารธาตุไฟทั้งคู่ คุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว อารมณ์จะร้อนหงุดหงิดง่ายทั้งเขาทั้งเราเลยนะ ทำให้อาจจะมี ปากเสียงกันได้กระทบกระทั่งกันได้ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีเรื่องรักแทรกรักซ้อนเข้ามาเนื่องจากดาวปุตตะไปอยู่ในภพปัตตนิ บางทีเราไปกระทบกระทั่งกันมากๆ อีกฝ่ายหนึ่งออกจากบ้านเดี๋ยวมันจะมีเรื่องมือที่สามเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ถนอมน้ำใจกันสักนิดนึงอย่างที่บอกไปนะ ส่วนคุณที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสที่จะได้เจออาจจะพบรักทางไกลหรือในโลกออนไลน์ตอนนี้กำลังมาเลย ดูให้ดีด้วย คุณอาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของคนที่เขายังมีพันธะอยู่ เพราะฉะนั้นค่อยๆดูไม่ต้องรีบตัดสินใจ โดยเฉพาะสาวๆนะ ไม่ค่อยห่วงหนุ่มๆเขาเท่าไหร่ชีวิตเขา ผู้ชายเขาได้เปรียบเราเนาะเขาเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ผู้หญิงบางคนหัวโบราณ พอพลาดพลั้งไปแล้วโอกาสที่คุณจะเริ่มต้น มันค่อนข้างยาก ไม่ได้บอกให้คุณหัวโบราณหรืออะไรนะ เพียงแต่เราเซฟตัวเราเองก่อน เราให้คุณค่าของตัวเองก่อนดีที่สุดเลยนะ นี่คือภาพรวมของสิงห์ในเดือนพฤษภาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า